ไปไวนิดหนึ่ง ต่อไปมาพูดถึงแนวทางรัฐบาลนะครับคราวที่แล้วนะ น่าจะอาทิตย์ที่แล้วเนาะน่าจะให้เป็นตัวเด่น ใครพอทราบบ้างเอ่ยนะพิมพ์มา โอ้ยให้สองดอกยังถือว่าท่านอยู่เนาะเมียบัว นะเขาผ่านแล้วอ่ะไปถึงรัฐบาลแล้วไม่ทันก็ลอง แชร์ไปหน้าเฟซแล้วไปดูย้อนหลังเนาะเพราะว่ามันยังไม่ออกง่ายนู่นแหละประมาณสองทุ่มนู่นยังทันอยู่นะตอนนี้ยังเพิ่งจะ เที่ยงห้าสิบแปดนะยังทันนะครับ อาจารย์ขอลาวสตาร์หน่อยเอา เจ้าคือจักเนาะลาวสตาร์ เพราะฉะนั้นลาวสตาร์อาจารย์จะให้เฉพาะในห้องไลน์ นะครับในเพจในเฟซในอะไรจะไม่ได้ลง นะครับเพราะฉะนั้นให้เครดิตนะ ในห้องแนวทางคือจะให้หวยหุ้น ไปทุกแนวทางเออ เพราะฉะนั้นมันสิได้เปรียบหมู่ นะมีคนแม่นคนเดียวเนาะจำได้มีใครจำได้อีกบ้างรัฐบาลที่อาจารย์ให้ไปคราวที่แล้วตัวตัวเด่นตัววิ่งเงินล้านนะครับ ใครจำได้มั้งนะ คุณ ชินบัญชรคุณคำมพรหรืออ่านว่าคมพรเนาะเนี่ยอ่านผิดก็ขอไป นะครับอ่าน่าจะจำได้เนาะคราวที่แล้วงวดที่แล้วอาจารย์ให้ แปดแล้วเก้าเนาะนะ มันมาอาจารย์ให้เป็นแปดสามมันเอามาสามแปด นะครับก็คือก็คือตัววิ่งนะครับก็ โอเคนะครับ งวดนี้นะ หลายๆคนจำได้เป็นเจ็ดกับเก้านะครับ นะครับทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะเป็นเจ็ดและเก้า นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะมาขยายคำว่าเจ็ดกับเก้าคู่อะไร ในส่วนของหลัก หน่วยไหมพี่น้อง นะในส่วนหวยใบฟ้าทุกครั้งอาจารย์จะทำอยู่สามหาง เนาะหลักละสามหางนะครับนะหลักละสามหางเหมือนคราวที่แล้วนะนะครับเป็นตัวเน้นก็คือเลขท้ายเลขสามตัวนะเน้นแปดก็คือแปดหนึ่ง แปดสอง แปดสามเนาะมันออกสามแปดหลักเก้าก็ทีนี้นะครับ มันชนไหมพี่น้อง เอามันอีกอย่างก็เลยไม่คิดว่างวดนี้นะสรุปแล้วมันเป็นหวยสัญจร นะครับหวยสัญจรเนี่ยมัน ก็จะก็เลย บวกไปอีกหนึ่งนะครับก็เลยเป็นตัวนี้นะครับเดี๋ยว ดูชุดเต็มนะครับดูสังเกตปกติอาจารย์จะไม่ขีดเส้นใต้ นะงวดนี้เพื่อความชัดเจนนะครับคือตัวเน้นที่อาจารย์ขีดเส้นใต้สีแดง นะครับมันจะเป็น สี่หางมันก็ถือว่าไม่มาก นะครับคือหลักเจ็ดก็ตามนั้นเลยนะสี่หางหลักเก้าสี่หางเพราะมัน มันเด่นคู่ อย่างละสองตัว นะ ก็เลย ไม่สามารถที่จะตัดตัวใดตัวหนึ่ง เนี่ย อันหนึ่งนะครับสูตรหนึ่งมันมันได้สองและสาม สูตร อีกสูตรได้สี่ได้ห้านะครับอีกสูตรมันได้สามสี่ห้า อีกสูตรมันได้สองสามสี่เออสรุปแล้ว หน่วยเนี่ยมันก็เลย ตัดไม่ได้ก็เลยจากสองไปถึงห้า ถามว่ามันชนกันอยู่ที่ตัวไหน ก็ชนกันตัวที่ขีดเส้นเส้นแดง นะครับก็เลยไม่กล้าที่จะตัดเพราะ มันเป็นหวยสัญจรพี่น้อง นะ หวยสัญจร นะจากสถิติหวยสัญจรทองไปย้อนดูก็เลยทิ้งไม่ได้ มีเก้าจะเป็นตัวเด่นหวยสัญจร นะครับนะเป็นสัญจร และเป็นตัวที่ชอบ <laughs> นะครับที่ ได้ตังตลอดนะครับตั้งแต่เปิดเพจคนดวงเฮงปี หกสี่เนาะปีนี้หกเจ็ดมานะก็ได้จุดสองหาง นะอาจารย์ให้ไปหางเดียวน่าจะปีนั้นมันมันออก เก้าสี่หรือเก้าห้านะครับ ก็เลย สัญจรที่อาจารย์ฟัน มันเป็นเก้ามันก็ก็เลยยึดในใน ก็เลยไม่กล้าตัดก็เลยน่าจะเป็น เก้ามักแนวนี้ไหมพี่น้อง นะก็เลยชอบประมาณนี้ก็เลยไม่กล้าที่จะเอาตัวเด่นมามัดกันคือเจ็ดกับเก้าก็เลยไม่ไม่มัดเพราะว่า มันน่าจะแยกกันเป็นบนเป็นล่าง นะครับนะ ไม่น่า หรือมันจะมาก็ไม่รู้นะครับ <laughs> ว่า ใครชอบแบบไหนยังไงก็ลองลองพิจารณาแต่ มันมาเนี่ยนะครับสูตรเด่นของมัน ที่มันเป็นแปดเมื่อกี้ก็คือเจ็ด นะครับนะ และส่วนที่ สูตรของหวยสัญจร มันก็จะมีสูตรของมันอยู่ก็คือเก้านี่แหละ นะแต่อาจารย์ว่ามันน่าจะเป็นล่างมั้ง เดี๋ยวใกล้วันนะครับเดี๋ยวจะมาสรุปให้อีกทีนึง นะครับลองเอาไปพิจารณา นะครับอชอบเจ็ดสี่เก้าสี่ แมน อาจารย์ก็ชอบนะ <laughs> เออเพราะฉะนั้นชอบตัวที่ขีดเส้นใต้ให้นะ ก็ชอบอยู่แต่ว่าหวยสัญจรอะไรมันก็เป็นไปได้แต่ คิดว่าหลักหน่วยมันมีสองมีเออมี ไม่เกินนี้แหละสอง สาม สี่ ห้าอ่ะหลักหน่วยหรือมันจะมาหลักสิบก็ก็ก็เป็นไปได้แต่ว่าโอกาสเป็นหลักหน่วยที่จะมาชนตัวเด่นเจ็ดและตัวเด่นเก้าเนี่ย อาจารย์คิดว่า ไม่สามก็สี่เนี่ยแหละที่จะเข้าวินในหลักหน่วย ตรงนั้นเป็นตัวกันนะครับเพราะว่าเป็นสัญจร ลองเอาไปพิจารณาดูด้วยพี่น้องนะ นะลองเอาไปพิจารณาดู เนี่ยถ้าว่าลอตเตอรี่งวดนี้ซื้อเยอะเหมือนกันเดี๋ยวตัวไหนอย่างไร ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะ แต่ใจลึกๆมันมีความรู้สึกชอบ ชอบเก้าแหละแต่ลอตเตอรี่ก็คือล่างเนาะ แต่ตัวบน เป็นล่างล่างเป็นบนมันเป็นได้หมดนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวอาจารย์ขอไปแก้บน องค์ ปู่ก่อนนะครับท้าวเวสสุวรรณเอ้ย หลวงปู่สวงนะอาจารย์ไปอยู่สามสี่ครั้ง นะครับถูกอยู่สี่ครั้งทุกครั้ง ก็ได้หยิบ เงินแสนไปทุกครั้ง นะครับยังยังไม่เสร็จภารกิจแต่ว่าจะไปก่อน นะครับจะจะไปก่อนอยู่ เมื่อกี้ก็ มันก็ได้เนาะก็ไปครั้งล่าสุดนี่มันก็มาเป็นตัวแปดสามแต่มันเป็นสามแปด นะครับก็ไม่อยากจะกลับลอตเตอรี่เราไปกลับตัว ตัวอื่นเอาตัว ที่มันได้หลายก็ลอตเตอรี่เนาะเพราะลอตเตอรี่ถ้าเป็นล่างเนี่ยมัน ใบใบละร้อยมันได้เท่าไหร่แล้วได้พันกว่าบาทเวลาไปขึ้นเงิน ซื้อไปห้าใบห้าร้อยถ้าเราซื้อห้าร้อยเนี่ยมันเป็นเงินจากหมื่นแบบพี่น้องว่าก็เลย จังสี่ไหม <laughs> อ่าไปได้อ่าหางลอตเตอรี่เอ้ยลอตเตอรี่ในกองกฐิน มันในยอดมันลงท้ายด้วยสามแปดเนาะ มีคนขายลอตเตอรี่อยู่เจ็ดคนนะลุมเอาแต่สามแปดมาให้มีแต่ชุดใหญ่ทั้งนั้นเลย นะครับก็ถือว่า จวดจ้าดกันนะครับเดี๋ยว วันศุกร์เนาะรัฐบาลออกน่าจะเป็นวัน อาทิตย์นะวันศุกร์เดี๋ยวให้มาสรุปอีกทีหนึ่งยังไงเนาะ ประมาณนี้นะครับ ลองเอาไปพิจารณานะ ไม่ได้เจอไลฟ์สดนานเอา บางคนก็บอกว่าไม่อยากเห็น ว่าหวยรัฐบาลเข้ามันก็